ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ กระหึ่มทัพช้างศึกแบกกอดเปลี่ยนใจเล่นกับทางทีมชาติไทย โดยทำเอาสะเทือนทั้งทัพช้างศึกกันเลยทีเดียวเมื่อทางแอลแกนแบ็กกอดนะฮะ เปลี่ยนใจแล้วเลือกทีมชาติไทยดีกว่าโดยทางสื่ออินโดนีเซียรายงานมาว่าแอลแกนแบ็กกอดปราการหลังอีสวิททาวน์ทีมดังในลีกอังกฤษอาจจะเปลี่ยนใจเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยซึ่งแอลแกนแบ็กกอดปราการหลังเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรวัย สิบแปด ปีที่ถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติอินโดนีเซียในช่วงคัดบอลโลกเอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผ่านมาทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียได้ถือยืนยันมาว่าเขาคนนี้ไม่สามารถเดินทางมาร่วมทีมได้ทั้งที่อีสวิททาวน์ยืนยันก็พร้อมจะปล่อยตัวเขาไปเล่นทีมชาติในช่วงคัดบอลโลกที่ผ่านมานะ และนั่นทำให้ชินแตยังกุนซือเกาหลีใต้จะไม่เลือกนักเตะที่เรียกตัวไปแล้วแต่จะไม่ยอมมาเข้าสู่ทีมชาติอีกครั้งซึ่งทางสื่ออินโดนีเซียมองว่า แอลแกนแบ็กกอตอาจจะเลือกแล้วว่าอนาคตของเขาต้องการที่จะเล่นกับทางทีมชาติใดซึ่งตอนนี้กระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางแอลแกนแบ็กกอตที่เขาคนนี้ยังไม่ได้เล่นกับทางทีมชาติอินโดนีเซียหลังจากนี้อาจจะได้เห็นเขายืนคุมแดนหลังให้กับทางทีมชาติไทยก็เป็นได้ โดยมีรายงานมาว่าแอลแกนแบ็กกอตคนนี้ได้ถือพาสปอร์ตอังกฤษรวมถึงยังได้ถือพาสปอร์ตไทยอีกด้วย หากทีมชาติไทยได้ตัวแอลแกนแบ็กกอตปราการหลังสไตล์ฟุตบอลอังกฤษเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเข้ามาสู่ทีมไม่รู้ว่าแฟนบอลไทยจะคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สำหรับทางแอลแกนแบ็กกอตนี้เป็นนักเตะลูกครึ่งอินโดนีเซียอังกฤษมีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษและคุณแม่เป็นชาวอินโดนีเซียเขาคนนี้เกิดที่ประเทศไทยก่อนจะย้ายไปอยู่ที่อินโดนีเซียในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากนั้นเขาก็ได้รับทุนการศึกษาด้านการพัฒนาวิชาชีพฟุตบอลสู่ประเทศอังกฤษก่อนจะใช้เวลาราวสองปีมุ่งมั่นและก็พัฒนาตนเองสู่ทีมเยาวชนของสโมสรอีสวิททาวน์จนกระทั่งยกระดับตนเองสู่ทีม ยู สิบแปด ปี ยู ยี่สิบสาม ปีโดยคาดกันว่าเขาคนนี้จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมอีกหนึ่งตัวละครลับนะฮะแอลแกนแบ็กกอตคนนี้ที่ตอนแรกว่าจะลงเอยที่ทางทีมชาติอินโดนีเซียแต่ดูแล้วทางชินตายังยังยึดมั่นถือมั่นนะฮะในการที่ถ้าเรียกแล้วไม่มาเขาจะไม่เอาอีกเลย เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วอาจจะเป็นส้มหล่นของทางทีมไทยของเราก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของเจ้าหนูแบ็กกอตคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันก่อนครับ มารินอสได้ธีราทรพ้นโทษแบนสถิติสุดดุไร้พ่ายเวกัลตะสิบนัดติดต่อกันโดยสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสรองจ่าฝูงแห่งศึกเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศญี่ปุ่นต้นสังกัดของอุ้มธีราทรบุญมาทันที่ล่าสุดลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดมีทั้งหมด ห้าสิบหก แต้มตามหลังจ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่เพียงแค่ หก คะแนนเท่านั้นอีกทั้งทีมแกร่งจากเมืองโยโกฮาม่ายังโชว์ผลงานสุดยอดไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันแล้วในลีกโดยเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโออิตะโทริตะไปอย่างขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง เลยนะ โดยเกมเจลีกนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลจะเป็นการเปิดบ้านรับมือเวกัลตะเซนไดทีมอันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้โดยทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ข่าวดีเมื่อทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยวัย สามสิบเอ็ด ปีพ้นโทษแบนพร้อมกลับมาลงช่วยต้นสังกัดได้อีกครั้งซึ่งคู่นี้จะลงเตะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel นะ นอกจากนี้สถิติของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยามเจอกับทางเวกัลตะเซนไดคมมิดด้วยนะฮะเพราะสิบนัดหลังสุดนับเฉพาะเกมลีกเนี่ยมารินอสไม่แพ้เวกัลตะเซนไดเลยแม้แต่นัดเดียวโดยครั้งสุดท้ายทีมมารินอสปราชัยให้กับทางเวกัลตะเซนไดเกิดขึ้นในศึกเจลีก สองพันสิบหก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์โดยเกมดังกล่าวมารินอสเนี่ยเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง และจากนั้น สิบ เกมหลังสุดมารินอสชนะได้ถึง หก นัดและก็เสมอแค่ สี่ นัดเท่านั้นสำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมรวมทุกรายการปรากฏว่าเจอกันทั้งหมด สามสิบแปด ครั้งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะ สิบหก นัดเวกัลตะเซนไดชนะ สิบเอ็ด นัดและก็เสมอ สิบเอ็ด นัดส่วนการพบกันในเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เลกแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเวกัลตะเซนไดเปิดบ้านเสมอมารินอสไป ศูนย์ต่อศูนย์ โดยเกมนี้ธีราทรบุญมาทันไม่มีชื่อเป็นตัวจริงและก็ตัวสำรองเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นนั่นเองครับนะนะผมเป็นว่างานนี้สถิตินะฮะไม่แพ้ใครเลยต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรในช่วงเย็นวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตัวจี๊ดริมเส้นทีมอุ้มเปิดใจเราจะพยายามไม่พลาดอีกนะ โดยไม่แพ้คู่ต่อสู้มาแล้ว สิบเอ็ด เกมติดต่อกันสำหรับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันจนขยับไปรั้งรองจ่าฝูงจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดมีทั้งหมด ห้าสิบหก แต้มตามหลังคาวาซากิฟรอนตาเล่จากฝูงเพียงแค่ หก แต้มเท่านั้น โดยผลงานไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาในช่วงเวลาเกือบ สาม เดือนนั้นเป็นการเก็บชัยชนะ เก้า เกมเสมอ สอง เกมซึ่งทำให้โอกาสของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดสถานะลุ้นแชมป์เจลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แบบเต็มตัวในอีก สี่ เกมที่เหลือโดยทางเทรุฮิโตะนากากาวะกองกลางริมเส้นตัวเก่งของสโมสรฟุตบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่พาทีมลุ้นแชมป์เจลีกเต็มตัวโดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยมาว่าพวกเรานั้นให้คำมั่นว่าจะรักษาผลงานให้ดีโดยทุกคนมีความปรารถนาที่จะชนะ ผมอยากจะให้ทุกอย่างไม่ขาดตอนในเรื่องของโอกาสสำหรับวันเสาร์นี้คือช่วงเย็นวันนี้นะฮะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวลกันตะเซนไดในเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube สยามสปอร์ตครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ญี่ปุ่นอนุมัติจอมหนึบเมียนมาลี้ภัยเพิ่มเป็น ห้า ปี โดยงานนี้ไคโดสื่อของญี่ปุ่นออกมารายงานถึงรัฐบาลญี่ปุ่นได้เพิ่มระยะเวลาในการพำนักของประเทศญี่ปุ่นฐานะผู้ลี้ภัยของผู้รักษาประตูชาวเมียนมาที่ประท้วงรัฐบาลเมียนมาเพิ่มเติมจากเดิมชั่วคราว หก เดือนเพิ่มเป็น ห้า ปีหลังจากก่อนหน้านี้จอมหนึบวัย หก ปีรายนี้เดินทางมาแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองแล้วขอไม่กลับประเทศพร้อมกับขอลี้ภัยในประเทศญี่ปุ่นโดยสื่อของญี่ปุ่นรายงานมาว่าเปียวเลียนอ่องผู้รักษาประตูทีมชาติเมียนมาวัย ยี่สิบหก ปีได้รับใบรับรองฐานะผู้ลี้ภัยอย่างเป็นทางการในสถานการณ์พำนักของผู้อยู่อาศัยเป็นระยะเวลา ห้า ปีโดยได้รับการอนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการจากสำนักงานการตรวจคนเข้าเมืองของโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นโดยจอมหนึบรายนี้เผยมาว่าผมรู้สึกขอบคุณชาวญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นและทุกคนที่ช่วยเหลือผมจนถึงตอนนี้ผมนั้นรู้สึกโล่งใจผมมีแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาญี่ปุ่น และก็ได้ทำงานอีกด้วยผมรู้สึกขอบคุณชาวญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นและทุกคนที่ช่วยเหลือผมจนถึงตอนนี้ ในส่วนของการพัฒนาฝีมือด้านฟุตบอล เปียวเลียนอ่องคนนี้ผู้รักษาประตูทีมชาติเมียนมาได้ร่วมฝึกซ้อมกับสโมสร วาย เอส ซี ซี โยโกฮาม่าในระดับเจลีกสามและเขาก็หวังว่าจะเป็นนักเตะอาชีพคนแรกของเมียนมาในลีกอาชีพญี่ปุ่นในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ได้ใจแฟนบอลเต็มๆกิเลนยืนกรานจะไม่ปล่อยวีรเทพแม้มีหลายทีมสนใจก็ตามที โดยความเคลื่อนไหวของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองทีมชั้นนำของศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีข่าวมาว่าเตรียมที่จะปล่อยตัวดาวรุ่งรูปแบบการยืมตัวเพิ่มเติมโดยเฉพาะซันดี้บงเดอลีกองกลางตุรุกดาวรุ่งที่อาจจะได้ย้ายไปอยู่กับทางตราด เอฟ ซี ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีกสองในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ ซึ่งทำให้แฟนบอลกิเลนผยองจำนวนไม่ใช่น้อยกลัวว่าสโมสรจะปล่อยนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมไปเพิ่มเติมโดยเฉพาะเจ้าเต๋อวีรเทพป้อมพันธ์กองกลางดาวรุ่งที่เคยตกเป็นเป้าหมายของสมุทรปราการซิตี้ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งปล่อยตัวเจ้านิว พิรดลชำรัศมีกองกลางอดีตกัปตันทีมไปอยู่กับทางบุรีรัมย์ รวมถึงสองตัวหลักอย่างทางเจ้าเอี้ยงธีรพลยอดเย้ยที่เตรียมย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี และก็จักรพันธ์ไพสุวรรณได้รับที่ย้ายไปอยู่กับทาง บี จี ปทุมในช่วงก่อนหน้านี้ และนอกจากทางสมุทรปราการซิตี้แล้วยังมีอีกหลายทีมดังในศึกไทยลีกหนึ่งที่ต่างให้ความสนใจตัวของเวรเทพป้อมพันธ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุดนะฮะก็ทีมงานข่าวได้รับรายงานมาว่ากิเลนพยองจะไม่ปล่อยวีรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงออกจากทีมไปในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นกำลังหลักของทีมที่มีมาริโอยูรอฟสกี้เฮดโค้ชชาวมาซิโดเนียต้องการใช้งานในซีซั่นนี้ สำหรับทางวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ยลงสนามให้กับทาง เอส จี เมืองทองในซีซั่นที่ผ่านมาไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมในศึกไทยลีกและก็ก้าวขึ้นไปมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทางนี้ เอส จี เมืองทองนะฮะจะมีโปรแกรมนัดแรกของฤดูกาลไทยลีกหนึ่งในวันที่สี่กันยายนนี้ ในการบุกไปเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ซึ่งจะใช้สนามกีฬาเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ในการทำการแข่งขันในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ทางข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ